เรียกได้ว่าเกมนี้อินเดียถึงกับช็อกนะทุกคนนะ เพราะว่าเพียงแค่ 10 นาทีเนี่ยนะโดนทีมไทยตบไปถึง 22-0 นะ เป็นเกมเปิดสนามระหว่างไทยกับอินเดียด้วยนะเกมนี้นะมาดูกันว่าไทยเล่นไว้ได้โหดแค่ไหนนะทำไมตบอินเดียไปถึง 22-0 แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกนั้นอินเดียเคยเข้าร่วมมาแล้วนะแล้วก็เกมนี้เปิดสนามครั้งแรกเขาเจอกับทีมไทยนะมาดูกันว่าเขาจะทำหน้ายังไงตอนจบเกมเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่า
เบื่อไหมเวลาจะซื้อหรือจะขาย ID เกมทีไรโดนโกงทุกทีนี่เลยขอแนะนำเพจแอดมินต้น
No.
TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเพียบเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และใครที่เบื่อหรืออยากจะขาย ID เกม RoV ก็สามารถขายได้ที่เพจเช่นกันเพจแท้ยอดไลค์80,000เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปขอบคุณมากครับ
Okay.
โตโยต้าไดมอนด์คอบบ้าครับผมมีทางเกสเซิร์ครับผมเป็นควิกแดกนะครับหมูหวานเรียวมะนะครับผมซัมเมอร์เป็นวาลไฮครับผมมิเตอร์ซันนะครับราสครับและสุดท้ายอิสราเอลชักดาครับ
เดี๋ยวจะได้เช็คชื่อกันไหมเนี่ยดูเหมือนจ้องจะบวกกันอยู่ที่ mid lane ฮะ
น่าสิไม่น่าจะได้เช็คหรอกฮะกำลังจะมีการกราด skill ชุดใหญ่กันนะฮะ
เซเดอร์ยืดหมัดยังยืดไปโดนเอเซเลนเดียวนิดนึงฮะเฉียวๆแต่มีการ
โอ้
invade ป่ากันขึ้นนะ
ใช่ครับเลยค่อนข้างดุมากครับผมไปนะครับผมวิ่งมาในป่าครับแล้วหมูหวานลาก
ลูมิเนทริกซ์
buff ทิ้งก่อนนะครับผมสวยงามมากครับตรงนี้ฮะ
ชายนี่เอ็กซ์นะยืนค้ำไว้เลยด้วยมีน่ากระตุก buff แดงออกมาแล้วจะเอาให้ได้ฮะเซเดอร์กับลูมิเนทริกเดินตามมาเอเซเลนเดียวกับหมูหวานมีแค่2คน
ใช่ครับ คนจะเอาครับตรงนี้ครับเอาและ buff เข้าให้ครับผมแยกได้ด้วยครับตรงนี้เป็น
แต่ว่าด้านล่างครับผม buff แดงก็ถูกสวนกลับไปเช่นเดียวกันของทางฝั่งของ XD Toyota Diamond Cobra ไม่ได้ไว้วางใจที่จะให้เขาเอาไปฟรีๆแล้วชายนี่เจ็บจัดด้วย
ใช่ โอ้ยแล้วไล่ต่อด้วยครับอุ้ย อุ้ยแล้วมีคนตามมาเป็นมิสเตอร์ซันครับแล้วต่อยแน่นอนครับผมเรียบร้อยเลยครับโรงเรียนมวยไทย
โดนไปฮะจับหมัดจะมวยก็เสร็จพี่แกไปหนึ่งครับสำหรับ First Blood ของมิสเตอร์ซัน
โอ้โหต้องบอกว่าการยื้อเวลานี่แจ่มว้าวครับและโดนอีกครับอินทริกครับโดนโหม่งเข้ามาเรียบร้อยเลยไหมและต่อยแน่นอนอีกหนึ่งหมัดบับเข้าให้อีกหนึ่งคนครับผมโอ้โหใช่ครับฟิกเกอร์แบบคูลๆแล้วตัด
แล้วฟิกเกอร์ข้ามมาด้วย
buff ฟ้าไปหมดเลยครับบทสรุปคือนะฮะโดนตัดไป3 buff ครับผม XD
ได้ไป3 buff เต็มๆมาทาง XD Gaming buff เดียวที่เขาได้ไปคือ buff ที่ไป invade เขามา
โอ้โห
แล้วเสียการฆ่าไปถึง2ตัวเต็มๆไม่คุ้มเอาซะเลยฮะแบบนี้
แตก 2ฮะ คือต้องบอกว่า
สตาร์ทเกมมา Toyota ดีกว่าเยอะเลย
ครับผมก็คือง่ายๆว่าเมื่อกี้เนี่ยข้อดีคือหมูหวานไปลาก buff แดงทิ้งไว้ก่อนนะฮะทำให้เวลาเนี่ยทาง XD Gaming เนี่ยใช้เยอะกว่าปกติฮะ
ใช่แล้วคือไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปแลกเยอะมากด้วยนะคือแน่นอนดึงเวลาให้ศัตรูใช้เวลากับเขาเยอะยอมที่จะปล่อยให้ buff แดงเสียไปแต่ใช้ตรงนั้นฮะยืนคุมตำแหน่งแล้วตรงนี้เซเดอร์โดนเก็บโดยเกรชอีกอะ
โอ้ นั่นแหละครับเกสเซอร์ครับที่เรียกได้ว่าเก็บ buff มาอิ่มหนำสำราญครับได้ทำการโฉบครับผม
แล้วไปตายตรงเวลา2นาทีอพิโซดากอนเครดัสเกิดพอดีด้วย
โอ้โห เกสเซอร์เลเวล4แล้วฮะค่อนข้างที่จะสบายมากครับสำหรับเกสเซอร์ในการเล่นครับ
ซัมเมอร์ก็เล่นบอลฮายืนคุมเลนมาล็อกน่าจะง่ายแล้วฮะสำหรับทาง matchup นี้
โอ้โหแล้วป่าเซาเลยครับเฮียโก้ครับเพราะว่าอินทริกยังไม่เลเวล4เลยครับ ในขณะที่นะฮะทางเกสเซอร์เนี่ย4มาสักพักแล้วครับและวิ่งเข้ามาในป่าเรียกว่าจะกดดันไม่เซฟิสหายใจหายคอครับผมนั่นแหละครับคุณผู้ชม พยายามจะวิ่งเข้ามาครับแต่มันไม่ไหวแล้วครับ
แล้วด้านหลังฮะซัมเมอร์กำลังไล่ยิงอยู่ด้วย
ใช่ครับซัมเมอร์ได้ยืนโซนไว้เลยครับบอกไม่ต้องไปช่วยอิมดิทริกส์ครับผมยืนอยู่ตรงนั้นแหละนะครับตอนนี้เกสเซิร์ตเลเวล5จะโบกไหมโอ้โหขอหน่อยนะฮะดีฮะกินยากล้าหาญมาแล้วไดเข้ามาในป้อมตรงนี้ใช้นี่เอ็กบอกว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวมีการช็อกไว้แล้วช็อกไปแล้วช็อกตายคาป้อมแน่นอนครับนี่ไงล่ะรับช้างน้ำไปกิน
ได้เปล่า 2 นาทีกำลังจะ3 นาทีครับผม6-0 kill โตโยต้าไดมอนด์คอปป้ามาแรงจริงๆครับเกมนี้
โอ้โหแรงกว่านี้ก็ระเบียสาย8นะครับผมมืดๆครับผม
แหวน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 มาเลยครับสำหรับทางตอนนี้เกรชได้ไปเป็นเลเวล5กำลังจะเลเวล6ครับส่วนทางลูมิเนทริกซ์ยังเลเวล3อยู่เลยป่าตอนนี้เลเวลห่างกันเวอร์มากอะ
คือมันเป็นแผลจากตอนแรกเลยนะเป็นแผลฉกรรจ์เลยนะเฮียโก้นะ
ตั้งแต่ตอนที่ไป invade buff ตั้งแต่เลเวล1เลยฮะ
ใช่คือมันเป็นอะไรที่แบบร้ายแรงมากเลยนะ
เรื่องใหญ่มากแล้วตอนนี้ที่สำคัญคือเลเวลห่างขนาดนี้ยังไม่มีเรื่องของมังกรใหญ่เข้ามาสักตัวเดียวด้วยซ้ำอะโตโยต้าไดมอนด์คอบบ้าเลือกที่ใช้ความได้เปรียบในการบุกป่าศัตรูมากกว่าเก็บ objective ที่ safe กว่าใช้ play เสี่ยงด้วยความได้เปรียบทำได้ดีมากๆ
โอ้ยและนี่ครับมาเฟียไม่กลัวนะเนี่ยมาเยอะครับผมโอ้ไล่ตามมา slow ไม่โดนนะถ้าโดนเมื่อกี้อาจจะได้ด้านบนครับมีพยายามจะแวะเข้ามาปั่นตัวของเกตเซิร์ตและหมูหวานครับผมแต่ว่าเขาจะให้กลับหรือเปล่าไล่หน่วงไว้หนึ่งตัวครับแต่ว่าไม่รีบครับเล่นแบบรอจังหวะกันแล้วแซนเดอร์ครับเดนเจอร์เรียมยื้อเวลาตรงนี้ครับแต่ดู damage นั่นเสียมันแรงเกินไปกว่าจะทนทานได้
อิฟเน็ตอึดที่สุดในเกมใช่ไหมโดนจำนวนคนรุมไปก็ตายอยู่ดีฮะ
ใช่ครับผม และตอนนี้เกตเซิร์ตเลเวล7แล้วนะครับมามากๆครับเลเวลเยอะเกินไปแล้วครับผมสำหรับคลิกแดดตัวนี้
4 นาทีเลเวลป่าห่างกัน2เวลนี่ไม่ถูกต้องมากๆฮะเกรชว่าไง
ใช่ครับ เอาละจะเข้ามาโฉบขอโฉบเลยโฉบที่ใช้นี่เอ็กครับผมโอ้โหบับเอามาอีกหนึ่งตัวครับผมเอาดิเบตเรียบร้อยครับสำหรับมิสเตอร์ซันครับเช่นเดียวกับลิเลียน่าครับผมตอนนี้ฮะ
โอ้โหคือเละเป็นโจ๊กเลยฮะตอนนี้ XD Gaming 4 นาทีครึ่งเท่านั้นเองห่างกันไปเกือบ10 kill แล้วฮะ0-9 โตโยต้าไดมอนด์คอบบ้าได้เปรียบสุดๆ
ค่อนข้างเป็นเกมที่ขาดเลยนะเพราะโอกาสในการพลิกของ XD นี่คือถ้าเกิดว่าจับตัวแบบเกตเซิร์ตไม่ได้นี่น่าจะพลิกยากอยู่
แล้วบังกรกำลังจะถูกเปิดฮะ Abyssal Dragon Kredas ตัวแรกของเกมนาทีที่เกือบจะ5คือไม่ได้จำเป็นต้องใช้มังกรในความได้เปรียบเลยฮะสำหรับทางโตโยต้าไดมอนด์คอบบ้าบุกป่าจนเละเลยฮะ
โอ้โหป้อมบนก็แตกครับผมตอนนี้ทุกอย่างเลวร้ายสำหรับ XD หมดเลยฮะ
นี่เป็นสไตล์ที่พวกเขาเล่นมาตั้งแต่สมัยอยู่ทีม Alpha X แล้วนะทาง TDC เนี่ย
ดูแบบเนี้ย
คือ สมัยเล่น Alpha X คือเขาบุกป่าหนักมาก ไม่ว่าจะเป็นจากตัวป่าเองจากตัว offlane ด้วย
เขาเรียกว่าให้ความสำคัญนะเฮียโก้ทีมนี้เป็นทีมที่ให้ความสำคัญกับการเล่นคุมบริเวณป่ามากๆฮะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะคือเรามักจะติดภาพกับการว่าเฮ้ย2 นาทีมังกรใหญ่มังกรใหญ่
ทีมนี้ไม่นะ
ทีมนี้เน้น jungle ฮะ
กะตัดตลอดอะนะครับผมแล้วนี่ครับมาเจอทางใจริครับผมอุ้ยนี่ฮะใจแทบสั่นครับเมื่อกี้ถ้าหมัดรัสเข้ามาแตะได้เมื่อไหร่ครับผมอาจจะเอาถึงตายครับ
อันนั้นอ่านว่าใจริเหรอไม่ได้อ่านว่าใจร้ายอ่ะ
ใช่ปะ ใจร้ายใจร้ายอ่ะ
ใจร้ายอ่ะ
ใจร้ายก็ได้ดูน่ารักแต่มาตรงนี้โอ้ยปาดไป2ทีน้ำตาจะไหลครับพยายามจะโดดเข้าไปเดดเคลียร์ครับผมโอ้โหเดดเคลียร์ฮะไม่ใช่
อุ้ย
wave clear แต่เป็นเดดเคลียร์ครับผมตายไปเลยทั้งคู่ครับผม
แล้วเป็น double kill ของมิสเตอร์ซันไปฮะตอนนี้0-11เข้าไปแล้ว
โอ้โหโอ้
ป้อมนี้น่าจะอยู่ได้ไม่นานช็อก
ยโอ้ยโอ้ย ใช่ครับช็อกมาพยายามจะเวฟทิ้งครับผมตรงนี้ โอ้ไม่ไหวครับต้องยอมปล่อยออกไปครับผมตรงนี้
โอ้โหชีวิตเศร้าเลยฮะ6 นาทีเท่านั้นเอง0-11 XD Gaming เงินห่างกันไป 6,500 โกฮะ Toyota Diamond Cobra ของจริงฮะตัวแทนจากประเทศไทย
แต่ค่อนข้างห่างนะพูดถึงว่า XD อาจจะยังต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ในเรื่องของ meta แล้วก็ความไวของเกมแบบ ROV ฮะ
เป็นทีมที่
โอ้โห
แสดงความเหนือชั้นอยู่แล้วฮะตอนนี้
ข้ามีแอดอย่าโอ้โหแตกเลยครับผม
flicker เข้าป้อมก็โดนล้วงหลังอยู่ดีฮะ
เร็วโอ้โหทุกคนอพยพ
โอ้ flicker ใส่
อพยพอพยพด่วนโอ้โหยิ่งกว่าไฟไหม้ฮะ
โอ้เรียกได้ว่าเป็นทีมภัยธรรมชาติจริงๆฮะโผล่มาที่ไหนศัตรูต้องรีบหนีอย่างเดียวไม่มีโอกาสจะสู้ได้เลย 0-13 อะ
โอ้โหไวจริงๆครับตอนนี้ฮะ เรียกว่าเกมอยู่ในฝั่งทีมไทยอย่างมากครับคุณผู้ชมครับตอนนี้
ไม่ได้กระดิกเลยครับทาง XD เล่นเป็น3แท้งแผงหน้าแต่ว่าตัว damage ไม่มี damage อย่างนี้ชีวิตหนักเลยฮะและคนที่รับภาระหนักที่สุดก็ต้องเป็นบีน่า ตำแหน่งโรมมิ่งเลยฮะโดนไปแล้วถึง5ตัวเต็มๆสกอร์อยู่ที่0-50
คือง่ายๆว่าเขาโฉบหามีหน้ารัวๆเลยนะเขาไม่สนเป้าเลยครับว่าจะเป็นใครนะใครแพ้ข้างหน้าที่เอาหมดฮะ
คือตำแหน่งรับกรรมเลยฮะใครที่เล่น ROV แล้วเล่นตำแหน่งโรมมิ่งก็น่าจะรู้กันดีฮะเวลาเกมตามชีวิตมันเศร้าแค่ไหน
ใช่
แล้วคนที่รับภาระไปก็ต้องเป็น Shiny X ของทาง XD
โอ้และตอนนี้ของทาง Toyota Diamond Cobra เริ่มจะเยอะขึ้นมาเรื่อยๆครับหมูหวานก็มีฟอสเคปแล้วนะฮะ
7 นาทีครึ่งฮะอีกแป๊บหนึ่ง Abyssal ขออภัยฮะ Dark Slayer จะเกิด ซึ่งก็เป็น อีกหนึ่งเหยื่ออันโอชาแล้วฮะของทาง Quicknet
ใช่ครับแล้วก็มายืนโซนครับตอนนี้อิสราเอลครับไปแปลนๆได้อยู่ในป้อมครับผมโอ้โหดูความถึงกับเนเจอร์เรียบเข้ามาแต่ดูความแรงนะเสียแรงเกินไปแล้วก็กว่าจะทนได้ครับผมแล้วฟลิกเข้ามาครับซัดมาต่อยหนึ่งช็อตแล้วจะหมดทีมไหมเกือบหมดครับผมเหลืออิมิทริกคนเดียวเท่านั้นนะ
แล้วไฟนี้เป็น4-5ด้วยฮะเพราะด้านล่างมีเรียวม้าของหมูหวานกำลังนั่งเหลาป้อมอย่างเพลิดเพลินนะตอนนี้ double kill อยู่ที่เลนบนตีป้อมฟรีอยู่ที่เลนล่าง TDC คุมทุกอย่างใน map ฮะ
โอ้โหเรียกว่าคมกว่านี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับอิมิทริกทน damage ไม่ไหวเลยครับผม
โอ้โหชีวิตนะ ซีนดราม่าเลยฮะตรงนี้ XD Gaming 0-18 สกอร์มันหนักหนาสาหัสเหลือเกินน่าจะต้องมองเกมถัดไปแล้วฮะสภาพนี้
มันไกลเกินกว่าจะกลับจริงๆครับเกมนี้
ความรักก็เช่นกันไหม
เฮ้ยความรักมันจะกลับมาได้อยู่
โอ้ดราม่าเฉยเลย
เฮ้ยมันดราม่าได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย
<laughs> และตอนนี้ฮะทาง XD Gaming ยืนอยู่ในป้อมตัวเองเพราะว่ามีแค่2ป้อมใน map ครับผมยังไม่10นาทีเลขยังไม่2หลัก Toyota Diamond Cobra เก็บไปแล้วถึง7ป้อมและ2มังกรใหญ่
แต่ผมว่ามันเป็นหนึ่งใน draft ที่มีความเสี่ยงสูงด้วยนะยิ่งเกมจบ XD จะยิ่งเล่นยากเข้าไปอีกนะครับ
ใช่พอ draft แบบโถมมาแบบนี้ เสียเปรียบตั้งแต่ต้นเกมก็เละเลยฮะ Dark Slayer ถูกเปิดโดยทางโตโยต้าไดมอนด์คอบบ้าและเก็บไปอย่างรวดเร็ว การเงินเขาเวอร์มากจริงๆนะ
ใช่ครับ
damage เลยสูงมาก
คือต้องชมโตโยต้าไดมอนด์คอบราด้วยนะในช็อตแรกที่เขาเล่นนะครับคือเล่นละเอียดด้วยแหละเพราะว่าการเล่นละเอียดที่ดึง buff แดงตอนแรกครับทำให้การซ้อนของมิสเตอร์ซันเนี่ยตามมาได้ทันนะครับผมและทำให้ทาง XD Gaming เนี่ยเสียเวลากับตรง buff แดงของฝั่งโตโยต้าไดมอนด์คอบราไปซะเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ
คือแผนดีตั้งแต่ช่วงต้นเกมที่สำคัญคือตัดสินใจที่ถูกต้องซะด้วย
ใช่ นะฮะ ตรงนี้ครับ buff Dark Slayer ครับกับเรกวันเดสเตอร์ครับเรียกมาแล้วที่ตรงกลาง
ไม่ได้รีบไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบเก็บไว้เลยนะฮะได้มาก็ใช้ไปฮะ
ใช่ครับไม่คิดเยอะครับผม โอ้แล้ว damage จัดโอ้โหแค่พ่นมันแรงครับผม
ได้เปรียบขนาดนี้ แล้วหมูหวานนั่นบ้านเขาไหม
โอ้โหเล่นไม่มีแบบบ้านเมืองไร้ขื่อแปรมากครับตอนนี้แล้วทิมใส่ใจริเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ไหวแล้ว
นั่นเกินไปแล้ว
damage มันแรงเกินไป
แล้วทำไมทุกเราต้องเสียงหล่อด้วย
ไม่รู้สิ ไม่รู้จะทำอะไรแล้วในเกมเนี่ย
เกมมันไหลมากจริงๆนะตอนนี้
โอ้โห
0-18 ยังคงเหมือนเดิมแต่ว่ากำลังจะเกิดไฟไหมและบ้านแตกหมดแล้วฮะเหลือแค่ตัว Nexus สุดท้ายจริงๆช็อกลงมาโดนอิสราเอลไหมโดนล้างไปอยู่ดีฮะ
โอ้ย damage ใจริงโดนเต็มๆแล้วครับผมมีชัยนี่เอ็กซ์ต้องเข้ามาตัดครับผมแต่ว่าจะไหวไหมครับเดี๋ยวจะเรียมเข้ามาตรงนี้ครับชาร์จเข้ามาอย่างไวครับผมโอ้โหเราไล่ตี damage มันต่างกันเกินไปจริงๆเตรียมปิดเกมเลยครับ
และบ้านก็จบฮะก็เป็นเกมของทาง
นะ
Toyota Diamond Cobra เอาชนะไปด้วยสกอร์ 22-0 kill perfect game ไม่เสียแม้แต่ป้อมและ kill เดียวฮะ
ดุจังอะ
ดุจังว่า
เหมือนเขาโกรธที่เวียดนามมีแต่ผักไม่มีหมูกระทะให้กินอะ
เขาหิวไง เราส่งไปรษณีย์แบบอาหารไทยไปให้เขาได้ไหม
เห็นบ่นกันบอก ปรับตัวกับการกินอาหารที่เวียดนามอยู่
ถ้าเกิดเราแบบจะส่งอาหารไทยเราส่งอะไรดี
ไม่รู้ดิ
ถ้าเกิดเราจะ
ส่งลาบไปเหรอ
มันจะลาบอยู่นะ
น้ำตก <laughs> เขายังไปกินซีฟู้ดกันอยู่ที่ร้านอาหารอยู่เลยฮะแก๊งเนี้ย
เห็นเขาอัพเฟซงอแงกันอยู่
ใช่เขาชอบมาขิงกันตอนกลางคืน นะฮะชอบกินข้าวตอนกลางคืนกันนะฮะ
ไม่รู้เป็นโรคอะไรชอบลงรูปของกินตอนดึกๆฮะ
คนแบบไหน
เราจะไม่พูดถึงเกมกันเลยจริงๆเหรอ เราพูดถึงหมูกระทะแล้วเราพูดถึงซีฟู้ดแล้วต่อไปเราจะพูดถึงแหนมเนืองเลยไหมหรือเราจะเกมไหม
เป็นการให้เกียรติ <laughs> ได้
เกมเถอะเกมเขาจ้างเรามาพูดเรื่องเกมซันอย่าลืม